และในวันนี้นะครับนักร้องท่านต่อไปนะฮะถือว่าสองท่านที่เราได้ชมไปเนี่ยนะครับเสียงดีมากๆแล้วเราจะมาดูอีกท่านหนึ่งเป็นท่านสุดท้ายเป็นท่านปิด นะครับมีเปิดมีกลางแล้วก็มีปิดนะฮะสำหรับสามท่านในวันนี้
ใช่แล้วนักร้องท่านนี้นะคะขนแดนเซอร์อ่ะฮะมาเต็ม
ชุดนี้ฟู่ฟ้ากันมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักร้องนะฮะในสามท่านด้วยกันนะครับสำหรับนักร้องท่านที่สามครับมาจากคณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารครับ
ฟูผ้า ดูเสียงจะล่อยหล่อไปนะ
นะฮะเผอิญว่าพวกวิศวะลากไปตบไปแล้วนะครับ
<laughs>
ล้อเล่นนะฮะจากคณะ บี ซี นะฮะเขาเรียก บี ซี ใช่ไหมครับ บี ซี Business Run Education ข้อนะฮะ เก่งมากเลย
คณะอะไร คณะอะไรครับคุณเหลียว
Business and the b อับข้อนะฮะนะครับกับบทเพลงที่ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ องค์เดียวในโลกและบทเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครนะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาขอเสียงปรบมือต้อนรับนายอลงกรณ์หงไกลจาก
องค์เดียวในโลก ของใคร
บี ซี
สวัสดีครับ แผ่นดินไทยไม่เคยไร้พระเจ้าแผ่นดิน เป็นน้ำที่ปรินเย็นกล้าวเกษา ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยา เรื่อยลงมาถึงกรุงเทพเมืองฟ้ามอน ประวัติศาสตร์ไทยบอกเล่าไว้ให้โลกเลื่องลือ แผ่นดินนี้คือถิ่นที่คลายร้อน เพื่อนบ้านโหยหิวซัดเซพเนจร มีที่หลับนอนข้าวน้ำกินฟรี ทั่วโลกคงอิจฉา เรา น่าเศร้า เรามีแต่เขา ไม่มี มีความห่วงหา อาทรทุกๆนาที มีความปราณี จากองค์พระเจ้าแผ่นดิน เด็ดดอกบัวจากริมน้ำแล้วนั่งพนม บอกทางอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระผู้มิน โลกนี้มีเพียงองค์เดียว เด็ดดอกบัวจากริมน้ำแล้วนั่งพนม บอกพังอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระผู้มิน โลกนี้มีเพียงองค์เดียว ยังไม่หมดนะครับ มาสนุกกันต่อเลยครับ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ เอาปรบมือกันตามจังหวะหน่อยเร็ว เชื่อเชื่อ โอ้ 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 รักแต่คุณรักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับรักคุณเสียยิ่งกว่าใครอีกหนึ่งรอบนะฮะกับมนุษย์ไฟฟ้าคนนี้นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แอบดูด้านข้างเวทีนะฮะ
แอบตกใจ
นะครับมีมีไฟช็อตบ้างไหมฮะ
เอ๊ะ
มีไฟด้วยนะครับคนคนนี้มีไฟนะฮะ
ครับเป็นคนมีไฟครับ
หวงคุณกันเสียยกใหญ่นะครับวันนี้เขามาหวงก็มารักด้วยแล้ว
ครับ ขอบคุณนะครับ
อ้าวมีมาช่อดอกไม้ด้วยนะฮะ
อุ้ย
ว้ายมีเจ้าของซะแล้ว
ไม่เขามีกองเชียร์ส่วนตัวมันมาเชียร์วันเนี้ย
เดี๋ยวนะครับก่อนที่จะมารักคุณเสียยิ่งกว่าใครในวันนี้ มีใครหรือยังฮะ
ก็ยัง
ยังนะครับฟังไว้นะครับยังไม่มีใครนะฮะยังไม่มีใครนะครับกลับไปให้บอกเลิกเลยนะเดี๋ยว
ไม่ตีหัวนะ
เดี๋ยวให้คุณก๊อฟครับคุณแนะนำโอ้โหวันนี้ผมชอบชุดคุณมากๆเลย นะฮะ
อ่ะให้คุณก๊อฟแนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายอลงกรณ์หงสกายนะครับชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับศึกษาอยู่
หงหงหงสกาย
หงสกายครับ
โอเคนะ
ผมสกัด
ศึกษาอยู่คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารครับสาขาการจัดการธุรกิจครับ
ครับแล้วก็สำหรับคุณก๊อฟนี่ก็วันนี้ถือว่าทำเต็มที่หรือยังฮะ
ก็เต็มที่แล้วครับ
เต็มที่แล้วนะครับมี มีการกองเชียร์แขวะพิธีกรหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะแอบหัวเราะกัน
แขวะอะไรฉัน
ทำเต็มที่ด้วยในวันนี้นะครับแต่ วันนี้ท่านคณะกรรมการจะมีอะไรมาแนะนำให้กับคุณ
ใช่ท่านคณะกรรมการจะว่าอย่างไรบ้าง
กอล์ฟนะฮะวันนี้หงสไกด้วยหงสไก
หงสกาย
คุณหงสไกหรือว่าหงไกครับ
หงสกาย
หงสไกนะครับทันตคาตนี่เอาออกนะฮะจะเป็นหงสไกนะครับเดี๋ยวให้ท่านคณะกรรมการท่านนี้เขาล็อกไว้แล้วนะครับล็อก
หงสกาย
ล็อกไว้แล้วคนสุดท้ายแล้วนะฮะให้ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภาสเพ็งพุ่มนะครับให้คำแนะนำกับน้องกอล์ฟในวันนี้ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับน้องก๊อฟครับ ต้องบอกว่าคืนนี้น้องก๊อฟทำได้ดีมากเลยนะครับ ต้องขอชื่นชมด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับเพลงแรกองค์เดียวในโลกเป็นเพลงช้านะครับ ต้องระวังการขึ้นคำแรกอย่างที่ท่านกรรมการจะพูดเสมอเลยนะครับคำแรกมันยังไม่ค่อยนิ่งนัก แต่ว่าคำอื่นๆตลอดลอดฝั่ง แล้วก็อารมณ์เพลงเนี่ยดีมากทั้งเพลงนะครับ อันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับ แต่ทีนี้มีเรื่องที่ต้องระวังนิดนึงก็คือเรื่องของเสียงต่ำมันจะจมหายไปในดนตรีหมดเลย ต้องระวังนะครับเสียงต่ำเนี่ยคือเราไปถึงแต่ว่ามันหายไปกับดนตรีหมดเลย อันนี้ระวังในเรื่องของเสียงต่ำด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ถือว่าเพลงช้าทำได้ดีนะครับ ส่วนเพลงรักคุณยิ่งกว่าใคร นะครับเพลงนี้ต้องบอกว่ารักอลงกรณ์ยิ่งกว่าใครเลยนะครับทำได้ดีมากรู้ใช่ไหมครับว่าเสียงเนี่ยเหมือนก๊อตจักรพันธ์ก็เลยเลือกเพลงได้ดีอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่ดูดูสนุกมากนะครับเหมือนมาดูคอนเสิร์ตของก๊อตเลยนะครับก็ถือได้ว่าทำได้ดีก็ขอให้ประสบความสำเร็จในคืนวันนี้นะครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ประภาสเพ็งพุ่มนะครับศูนย์แปดเจ็ดนะครับ
ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ
<laughs> ได้เบอร์ไว้เลยทีเดียวนะ นะครับก็เดี๋ยวคำแนะนำก็ได้รับไปแล้วนะฮะเดี๋ยวให้คุณก๊อฟ
ไปพักผ่อนนะคะไปดื่มน้ำ
นะครับไปพักผ่อนนะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้กระซิบ
ให้ใจเย็นขึ้นก่อน
กระซิบพิธีกรมาแล้วว่าไฟช็อตผมแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ไปเปลื้องชุดเปลื้องผ้าแล้วก็พบกับอาจารย์ประภาสนิดนึงนะครับเอาไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวไปพักผ่อนครับขอเสียงปรบมือกับคุณก๊อฟอีกหนึ่งรอบนะฮะ
ค่ะ